ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย ด่วนด่วนพี่น้อง ด่วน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  โอ้หัวก็หยองแต่เนาะ หน้าก็หกหกพี่น้อง มื้อนี้มาแต่เช้าเลยพี่น้อง ย่านพี่น้องซื้อบ่ทัน มื้อนี้ก็ มาคุยมาจาเรื่อง หวยลับๆพี่น้อง หวยลับๆ นี่ FC ส่งมาให้ งวดที่แล้ว เพิ่นก็ส่งมาให้อยู่ ก็เลยบ่ได้เอานำเพิ่นว่ามันเป็นเลขบ่งามครับ เพิ่นส่งมาให้3หาง มี 75มี32แล้วก็มี รู้สึกว่า14บ่ จำบ่ได้ประมาณนั้นล่ะ มัน หลักฐานก็จักอยู่ไส ว่าเห็นมันเคยเข้าก็ ฟ้าวมานำเสนอพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เลย สิมา แจ้งข่าวดีหวยลับๆ เดี๋ยวสิ เขียนตัวเลขแล้วก็โชว์ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วครับซอยกดไลค์กดแชร์เด้อครับกดติดตาม สิได้ ชมคลิปดีๆเด็ดๆ คือเช้าเลย เพิ่งล้างหน้าเพิ่งเข้ากามาแต่เช้าเลยย่านพี่น้องบ่ทัน คือสิ บ่อั้นดอกเนาะพี่น้องเนาะคือสิซื้อได้อยู่ เดี๋ยวสิไป เขียนตัวใหญ่ๆ มาคุยมาจากัน ให้มันได้เวลากันเนาะพี่น้องเนาะ ใจเย็นๆทันอยู่ดอกพี่น้อง งวดที่แล้วคือเข้าดีแท้เบิดงวด ที่มานำเสนอเบิ่งมันสิเข้าบ่พี่น้อง คาดว่าบางพื้นที่ก็ คือสิจ่ายครึ่งหนึ่งแหละพี่น้อง แต่มา สำหรับ แอดเอง ก็จัดลอตเตอรี่ไว้แล้วครับ 5-6 ใบ แต่ว่าเลขชุดเดียว เดี๋ยวสิเน้นให้ ก็ มื้อนี้ก็ มาส่งข่าวดีข่าวด่วน เดี๋ยวสิเขียนให้ตัวใหญ่ ให้พี่น้องไปจัดไปซื้อเอาเด้อพี่น้อง สิมักบ่ แต่ย้อนว่าบ่มักแล้วพี่น้องบางอย่างก็ได้ อัน32เขาเจ้าส่งมาให้เบปากเบคอตัดออกซ้ำบัดออกซ้ำเนาะพี่น้องโอ้ยยังว่า เหลือใจหลาย วันนี้ก็มาให้ บ่หลายหางพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ว่าล่างบน สามหางพี่น้อง แต่ว่ามันมีตัวเน้นอยู่ เดี๋ยว สิ ขีดเส้นใต้ให้ครับ มาแล้วมาแล้วใจเย็นๆพี่น้อง ให้มันได้เวลาจัก 7-8 นาทีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเฝ้าใจฮ้อนพี่น้องได้แท้แน่นอน พัน มื้อนี้ ต้องรวยๆ ต้องมีรวย มีเฮง เป็นเซ่อๆซึมๆคือซึมๆพี่น้อง ตื่นแต่เช้ากินกาแฟมา เว้าตำปลาตำเมี่ยงไปขอโทษหลายๆพี่น้อง ย่านพี่น้องบ่ทันก็เลยบ่ได้เตรียมการอีหยังก็เลยฟ้าวๆอัดคลิปฟ้าวๆเลยพี่น้อง ย่าน มันพลาดคือ คลิป บ่แม่นคลิปงวดก่อน แต่ว่าเลขมันก็บ่อยู่มันบ่หนีไกลกับเลข ในชุด ตารางของ แอดเองที่นำเสนอไปก่อนนั้น งวดนี้คิดว่า ถูกแน่นอนพี่น้อง มีเฮแน่นอน คันผู้ใดได้จัดไว้แล้ว ก็ดีใจนำ คิดว่า กระแสก็คงแห้งอยู่พี่น้อง แต่ว่ามีตัวหนึ่ง ที่ว่า คาดบ่ถึง แล้วก็ มันบ่มี เพิ่นเน้นมาให้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ ซื้อควบไปเบิดมันสามหางนึงพี่น้อง สิแม่นหรือบ่แม่นก็ พิจารณาเอา ก็แอดเองก็บ่ฮู้ ผู้เพิ่นเอามาเพิ่นก็บ่ฮู้แต่ว่า เพิ่นว่ามันถูกมันแม่น ก็เลย ส่งมาให้โทรมาบอก ก็เลยมานั่งเว้ามานำเสนอ ให้พี่น้องทางช่อง ให้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ก็ถูกผิดก็อย่าว่ากัน ทางช่องเองก็ บ่สามารถ รู้ว่าตัวมันสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ พิจารณาเอา ถ้าเฮาบ่เอา ถ้ามันออกและมาแล้ว คืองวดที่แล้ว มันสิเสียโอกาสเสียใจครับ เฮาสิไปว่าทีหลังมันบ่ได้เด้พี่น้อง อีหยังมันก็ต้องลองแม่นบ่พี่น้อง บ่มีไผบังคับไผ ใจวัดใจพี่น้อง กล้าได้กล้าเสีย ลองเบิ่งจักตั้ง เพิ่นบ่เคยโทรมาบอก ก็โทรไปขอเพิ่น เพิ่นเลยบอกครับ ด่วนๆ เอามาแล้วก็ได้เวลาอันสมควรก็ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยครับ ครับ นี่หวยพี่น้อง แคปเอาพี่น้อง ตัวเน้นหนักก็คือตัวขีดสองเทื่อ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ซื้อไว้เบิดโลดพี่น้อง เห็นบ่ เขียนก็เขียนฟ้าวๆ พี่น้องเอ้ย เอา ฟ้าวไปจัดไปซื้อ ก่อนมันสิอั้น สิพอซื้อได้บ่น้อพี่น้อง แต่ว่าผู้เพิ่นเจ้าของหวยเพิ่นน่ะ เพิ่นว่า เพิ่นเน้น 18 ครับ 18 ครับ อันตัว 85 นี่ ตัวรองซื่อๆ ไปกลับนำเด้อพี่น้องเด้อ หาเฮาบ่เอา หาเฮาบ่ซื้อ ก็ย้านว่าเสียโอกาสไปเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ด่วนๆ วันหวยออกพี่น้อง ตื่นแต่เช้า ล้างหน้ามาพ้อกันเลยพี่น้อง แต่เช้าเลย เอา ฟ้าวไปจัดเลยพี่น้อง ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เอฟซีแฟนช่อง มีโชคมีหมาน ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ครับ สวัสดีครับ